โอ้โห เนยคุณเปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ย จากเด็กนักเลงอ่ะ วันนี้คุณมาค่ายอาสา มาช่วยแบบทำสิ่งดีๆให้กับสังคม ประทับใจจริง
คุณชอบซีนไหนเป็นพิเศษไหมครับใน อี พี นี้
ๆ คิดว่าชอบซีนในเต็นท์นะ เพราะว่าในเต็นท์มันแบบ เหมือนเราดูสนิทกันมากขึ้นนะ เหมือนไว้ใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ดูคุยกันแบบมีความเป็นเพื่อนกันมากขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนความสัมพันธ์มันดูจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
ใช่ไปอีกขั้นหนึ่งละ
ไปขั้นหนึ่งแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้แต่งงานละ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่หรอ
อ่าแล้วคุณอ่ะ
ผมชอบซีนที่ฝนตกครับแล้วเตะบอลเตะบอลแข่งกับพายุ
อ่า
เพราะว่าผมชอบเตะบอล
อืม
แค่นี้
แล้วมันเท่มากเลยอ่ะโหสองคนแบบว่าแข่งกันท่ามกลางสายฝน
แล้วหนาวมากเปียกแบบทั้งตัวเลย
อืมสุดยอดสุดยอด
ถ้าคุณอยากรู้ว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไงต่อจะมีอะไรมาขัดขวางไหมหรืออะไรยังไงติดตามชม
เฮ้ย
อี พี สิบ
ใจมันเซ อีกครั้งอ่อนแอในหัวใจใหญ่โลเลอีกครั้งเปลี่ยนใจที่ด้านชาให้มีดอกไม้